สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง anime พูดไปเรื่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมะเก่าหรือเมะใหม่ก็จะเอามาพูดใหม่กันทั้งหมดนะครับไม่มีเนื้อหา spoil นะครับผมเล่าแต่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องย่อนะครับและแนะนำอนิเมะอย่างเดียวนะครับผมและบอกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการติดตามจำนวนตอน The Movie หรือลิขสิทธิ์แท้ที่หาได้นะครับผมอย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยอนิเมะวันนี้ที่จะเอามาเล่าก็คือเรื่องNarue no sekai หรือแปลไทยว่านารุเอะอรวนรุ่งรักสาวต่างดาว ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับเนื้อเรื่องย่อมีอยู่ว่าณโลกใบนี้มีองค์กรของมนุษย์ต่างดาวตั้งอยู่อย่างลับๆ สองถึงสาม องค์กร ซึ่งองค์กรเหล่านั้นต้องการที่จะยึดครองพื้นที่เพื่อตั้งเป็นประเทศของตนเองทำให้พวกเหล่านั้นวางแผนที่จะยึดครองโลกอย่างลับๆ อิซึกิ คาซิโตะ เด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ ได้ตกหลุมรักสาวข้างห้องสุดน่ารักชื่อนารุเอะ นานาเสะ ผู้ประกาศตนเองว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและสนุกสนานกับการตรวจสอบ เรื่องที่นารุเอะพูดว่าเป็นความจริงหรือไม่ พร้อมทั้งสองต้องคอยปกป้องพ้องเพื่อนและน้องสาวตลอดจนถึงโลกใบนี้ไม่ให้เข้าไปพัวพันกับองค์กรจากทางช้างเผือกและบรรดาเอเลี่ยนที่พร้อมจะลุกลานโลกเหล่านั้น เรื่องราวเต็มไปด้วยความสนุกสนานของความรักตลกสดใส มีจำนวนตอนทั้งหมด สิบสอง ตอนนะครับ ไม่มี The Movie หรือภาคต่อนะครับผม ก็จบ happy นะครับ ส่วนตัวก็อยากให้มีอยู่นะครับผม ก็เพราะว่าเรื่องนี้นะฮะมีคู่รักแน่นอนนะครับผม ก็มีความรักที่หวานแหววอยู่เหมือนกันนะครับ ต่างโลกกันนิดนึงนะครับผม ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาวนะครับ ก็อาจจะมีแนวดราม่าบ้างเป็นบางตอนนะครับผม โดยรวมแล้วถือว่าสนุกอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็อยากให้ลองไปดูกันนะครับ เพราะว่าคู่นี้ก็หวานเหมือนกันนะครับผม ถึงแม้ว่าอาจจะมีเล่นกันนิดหน่อยแต่เรียกได้ว่ามีหวานกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นอนิเมะเก่าที่ใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ